สวัสดีครับ ผมชื่อณัฐพงศ์ ทองเทพนะครับ เลขประจำตัวการอบรม 159 นะครับ วันนี้จะมานำเสนอรายวิชาที่เกี่ยวข้องกับ CBL นะครับ ก็คือรายวิชาจริยธรรมและกฎหมายคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งรายวิชานี้นะครับเป็นรายวิชาที่เปิดสอนให้กับนักศึกษาหลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตนะครับ สาขาวิชาวิศวกรรมดิจิทัล แล้วก็สาขาวิชาธุรกิจดิจิทัลนะครับ ซึ่งมีจำนวนหน่วยกิตเนี่ยเพียง1หน่วยกิตนะครับ ในรายวิชานี้นะครับ หัวข้อที่จะเกี่ยวข้องก็คือในเรื่องของผลกระทบทางจริยธรรมทางกฎหมายนะครับ แล้วก็ประเด็นทางสังคมที่เกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์นะครับ รวมถึงนโยบายสาธารณะนะครับ แล้วก็ผลกระทบของคอมพิวเตอร์ต่องานกับสังคม แล้วก็วิธีการและก็เครื่องมือในการวิเคราะห์ ความรับผิดชอบทางวิชาชีพและสังคม ทรัพย์สินทางปัญญา ความเป็นส่วนตัว สิทธิและก็เสรีภาพนะครับ แล้วก็อาชญากรรมคอมพิวเตอร์ รวมถึงกรณีศึกษาที่สำคัญที่เกิดขึ้น และกล่าวถึงวิธีการวิเคราะห์ปัญหา แล้วก็แนวทางแก้ไขนะครับ ซึ่งกระบวนการใช้ CBL ในรายวิชานี้นะครับ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือเรื่องของการกระตุ้นความสนใจนะครับ โดยหลักๆในรายวิชานี้เนี่ยเมื่อพูดถึงกฎหมายใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่ก็จะค่อนข้างที่จะ อาจจะดูไม่น่าสนใจสำหรับใครบางคน วันในรายวิชานี้คือเราจะเริ่มต้นด้วยการกระตุ้นความสนใจ โดยการที่จะ เปิดวิดีโอนะครับ เปิดมิวสิกวิดีโอ เปิดเพลง หรือว่าเปิดตัวอย่างภาพยนตร์นะครับ แล้วก็ตัวอย่างข่าวเนี่ยให้กับผู้เรียนเนี่ยได้ลองดูก่อนนะครับเป็นการกระตุ้นความสนใจนะครับแต่ที่2คือเรื่องของการตั้งปัญหานะครับ โดยปกติวิธีการตั้งปัญหาคือผู้สอนเนี่ยนะครับ ก็คือจะตั้งคำถามกับผู้เรียนว่า ผู้เรียนจะต้อง 1 สรุปประเด็นก่อนนะครับว่า ได้ข้อมูลอะไรจากข่าววิดีโอกับเพลงที่ว่านั้นบ้าง อันที่2คือให้ระบุว่าแล้วประโยชน์ที่ได้จากสิ่งที่เราดูไปเมื่อกี้มันมีอะไรบ้าง อันที่3คือจะให้เสนอแนวทางนะครับที่คิดว่าเราควรต้องแก้ไขพัฒนาปรับปรุงให้ดีขึ้นด้วยตัวเอง เราจะไม่ใช้วิธีการถามว่าข้อเสียคืออะไรนะครับ ก็คือให้ถามเราจะถามว่าแล้วถ้าต้องปรับปรุงให้มันดีขึ้นต้องทำไงได้บ้างนะครับ ทีนี้อันต่อมานะครับขั้นตอนที่3คือเรื่องของการค้นหาความค้นคว้าและค้นหาความคิดเนี่ยครับก็คือ อันดับแรกเนี่ยผู้สอนจะต้องสรุปความคิดเห็นก่อนนะครับของผู้เรียนตั้งแต่เนื้อหาเรื่องของประโยชน์เรื่องของวิธีการแก้ไข จากนั้นเนี่ยผู้สอนก็จะเสนอความคิดเห็นของผู้สอนเองด้วยว่าคิดเห็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ตามด้วยสรุปทฤษฎีหลักวิทางวิชาการที่เกี่ยวข้อง แล้วก็มีการทวนถามผู้เรียนอีกครั้งหนึ่งว่า ให้ลองค้นหาเหตุการณ์อื่น ๆ ที่ใกล้เคียงกัน หรือว่าที่คล้ายคลึงกันพร้อมแหล่งอ้างอิง แล้วก็ให้ลองสรุปแล้วก็ระบุประโยชน์แล้วก็เสนอแนวทางที่ควรปรับปรุงที่มีต่อเหตุการณ์ที่ผู้เรียนถามมาเพิ่มเติมด้วย โดยวิธีการแบ่งงานตัวนี้เนี่ยจะมีทั้งแบบเดี่ยวแล้วก็แบบทีมนะครับ ทีนี้ในข้อที่ 4 ในเรื่องของวิธีการนำเสนอเนี่ย เนื่องจากว่าในแต่ละหัวข้อที่เกี่ยวข้องในค่อนข้างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของข่าวเหตุการณ์นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายก็จะได้ทำด้วย ดังนั้นวิธีการนำเสนอที่เสนอให้ผู้เรียนได้ทำก็คือ 1 จะมีการวาดภาพนะครับ แล้วก็อาจจะทำสื่อนะครับ สรุป เป็นแบบอินโฟกราฟิกก็ได้ แล้วก็มีการบันทึกวิดีโอ รวมถึงอาจจะทำ mind map นะครับ เพื่อให้สรุปประเด็นสำคัญด้วยนะครับ ทีนี้อันที่5เนี่ยเรื่องวิธีการประเมินผลเนี่ย เราจะมีวิธีการประเมินผลโดยจะให้ผู้เรียนนะครับ ได้ถูกประเมินในเรื่องของอันที่ 1 ก็คือเรื่องของการค้นคว้าหาข้อมูลที่เกี่ยวข้อง อันที่ 2 คือเรื่องของการวิเคราะห์ อันที่ 3 ในเรื่องของการจัดทำสื่อด้วยเครื่องมือเทคโนโลยีสารสนเทศที่เหมาะสม อันที่ 4 เรื่องของการทำงานเป็นทีม แล้วก็อันที่ 5 เรื่องของทักษะการนำเสนอนะครับ ซึ่งวิชานี้เนี่ยจะใช้เวลาในการสอนประมาณ 1 เทอม แล้วก็วิชาดังกล่าวเนี่ยครับก็จะสอดคล้องกับหลักสูตรอุดมศึกษา ในหัวข้อในเรื่องของการคิดแยกแยะระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวม รวมถึงการยกระดับดัชนีการสร้างพลเมืองที่ดีในสังคมนะครับ ขอบคุณครับ